ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันก็ขอขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องสุคุนะV2ด้วยครับ ใครที่อยากกดติดตามก็ติดตามน้องเขาได้นะครับผม ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่ในรายการ TKD แล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกมชิโนบินะครับผมนะวันนี้ก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากการหายไปของผม2 อาทิตย์ ไม่ต้องแปลกใจครับ ผมเรียนนะติดเรียนนะติดเกมด้วยประเด็น นะวันนี้เราจะทำอะไรนะผมนะวันนี้เรามี spin อยู่112 spin มา ตอนนี้ผมมีเนตรอยู่1อันแล้วก็มีเนตรขยะอีก1อันนะครับผมนะท่านผู้ชมนะวันนี้112 spin จะช่วยผมได้ไหมเพราะว่าอยากได้เนตร <laughs> อยากได้เนตรเท่ๆบ้างอะครับท่านผู้ชมนะ ไปดูกันเลย เริ่มจากอันแรก โอ้ โอ้ ตอนนี้ผมมีแฟนเพจ Facebook มี Twitter นะครับผมนะแล้วก็มี TikTok นะครับผมนั้นถ้าใครยังไม่ติดตามก็ติดตามด้วยนะครับผมส่วน YouTube ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามกันด้วยนะครับรับชมคลิปกันต่อได้เลย โอ้น้ำแข็ง เยี่ยมยอดกระเทียมดอง เดี๋ยวผมจะสคริปต์ไปเลยดีไหม ไม่ดีกว่า Made in Heaven ตอนนี้ครับท่านผู้ชมนะผมสุ่มไป12 สปินแล้ว ผมรู้สึกหมดความอดทนแล้วนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะ สคิปไปเลยดีกว่านะดูว่า100 สปินนั้นจะได้อะไรไป หลังจากการผ่านมา20 กว่าสปิน นะท่านผู้ชม ผมก็ได้ เนตรอะไรสักอย่างมานะท่านผู้ชมนะ บอกตรงๆนะผมไม่รู้มันคือเนตรอะไรเพราะผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะเพิ่งเล่นมาได้ไม่กี่วันมาดูกันเลยดีกว่า What the fuck
Damn!
ท่านผู้ชมไม่ต้องซีเรียสไปกันต่อ อุ๊ย ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมเสียไปประมาณ20กว่า spin อีกแล้วท่านผู้ชมนะจริงๆก็ไม่ถึงหรอกนะ10กว่า spin ได้ ผมได้นี่มา spin ที่ให้เชี่ยเนี่ยผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะโอ้ ถ้าทางจะดีนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมไปดูเนตรของไอ้นี่ก่อนนะ1/100เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะไปลองทดสอบเนตรกันเลยนะท่านผู้ชมนะ ไปกันเลยรอทำอะไรล่ะ ในศพผมก็ได้มาแล้วท่านผู้ชมที่ไหนก็ไม่รู้ น่าจะโคโนฮะเปล่าวะ ร้านรามิงก่อนอย่างแรกเลยใครเปิดเลยวะ กิดขี้อ๋อผมซื้อ skill เลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเนตนี่22,000อ่ะ ได้ปะว่าใครตีกูนี่เฮียอ๋อเว้ยยังไม่ถึงเว้ยไม่ถึง ใครตีกูตายเนี่ยไอ้เชี่ยนี่
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ กูนวดมึงด้วยหมัดกูเนี่ยแหละ ไอ้กูรู้ชื่อนะไอ้ณัฐกร
ตอนนี้ก็รอผมเกินครับท่านผู้ชมนะนานสักหน่อยไม่เป็นไรหรอก ไปหาที่ ซ้อมนี่กันดีกว่านะไอ้ท่อนไม้อยู่ไหนวะอย่าบอกมาผิดที่มาตรงที่ไม่มีท่อนไม้นะที่นี่พี่ที่มีท่อนไม้บอกว่าเนี่ยโอ้ ไม่เจอเลยท่านผู้ชมเจอแต่ร้านราเมง แล้วก็ quest เนี่ย ได้แล้ว <laughs> ไวจัด โอ้ โอ้ชนกูทีโอ้โห แตกเกือบแตก ดูเรื่องผมด้วยเกือบแตก ผมหาต้นไม้ไม่เจอท่านผู้ชม หมดความหวังเฮ้ยเอ้ย ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะรับ quest เขาเลยดีกว่านะ ฮะโอเคไปรับ quest ผมลืมใส่ skill แป๊บนึงขอใส่ skill ก่อน skill ผมน่าจะซื้อไว้นะ ใช่ซื้อไว้ โอเคใช้ skill ถูกแล้ว ขอชาร์จพลังก่อนก่อนที่จะไปทำ quest นะท่านผู้ชมนะชาร์จพลังแป๊บ ไปดีกว่า เจอช้าว่ะเฮ้ย ขนาดผมเร่งเวลาในคลิปนะ ผมเร่งนิดเดียวมั้งเดี๋ยวขอเล่นแบบสุดๆขีดเลยกัน โอ้แม่งกว่าจะถึง โอ้ย ตรงนี้ก่อนไง สองตัวเหรอ ฉันไม่อยากเข้าใกล้ที่นี่เลยกูจำได้ว่าไม่ฆ่ากูใช่ปะวะอ๋อคนละตัวจำผิดสมองเบลอ เปิดก่อนได้เปรียบ เอ้ยอย่าตีกูดิมาทำ quest ไอ้ควาย กูมาทำ quest ไอ้ กูบอกกูมาทำ quest เอ้ยแม่งเถื่อนจังวะ
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
คือผมผิดเหรอที่ผม มาทำเนี่ยคือไม่เป็นไรปล่อยเขาทำไปเดี๋ยวผมก็ได้รับ quest เองแหละ เฮ้ยทำไมตอนแรกไม่ใช้วะวิ่งไวขึ้นมากเลย ไม่ตอนแรกผมไม่ใช้โง่ชิบหายเลยกู ที่ว่ามันมีท่อนไม้ข้างนอกนี่หว่าตอนนั้นผมก็ไปไม่ใช่เหรอเดี๋ยวไปย้อนภาพไปดูแล้วกันถ้าใครไม่ นั่นแหละ ทำอะไรวะนะ เดี๋ยวหานี่ไงเจอท่อนไม้แล้วนี่ไงอยู่ข้างนอกจริงด้วยหาตั้งในข้างในตั้งนานเอ้ย เหี้ยรอมันน้ำด้วยดีกว่าลืม มาแล้ว เงี้ยเดี๋ยวขอเอาเนตออกก่อน นะท่านผู้ชมนะ โอเค โอเคเวล65แล้วได้เวลาซื้อแล้วท่านผู้ชม ตังกูต้องมี 10,000 เหรอ นี่ ไม่ได้รับครับผู้ชมนะดองไว้อะ มา 12,000 เดี๋ยวใส่ที่ skill มีตัว V กับตัว B N นะตัว B นะ แล้วตัวนี้ใส่ที่ตัว N นะท่านผู้ชม มาทดลอง skill กันเลย ชุบชุบชุบ ฮะอะไรอ่ะ อ๋อเยียกเงาพันล่าง อ๋อคล้ายๆเงาพันล่างนะ แบบย่างร่างจำลองอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม ตัว N อ่ะ อันนี้เป็น อันนี้เหมือนก็เคยใช้นะแต่ว่าไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน น่าจะทำให้ศัตรูตีเราไม่ได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาเนตรที่ผมได้มาใหม่ใส่ดูนะท่านผู้ชมนะ ใส่นี่ แล้วก็ชาร์จเปิดเนตร โอเคเปิดเนตรไปที่เรียบร้อย วิ่งเร็วขึ้น มันก็เหมือนเนตรเมื่อกี้ครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมเปิดไว้งี้แล้วมันขึ้นอ่ะ ใช่ป่าวะ ใช่ปะวะ เมื่อกี้เห็นนี่มันขึ้นนะ เวลมันขึ้นหนึ่งกว่า อ๋อเฮียไปตีเขาซะละ ประตูดีๆก็มีไม่เข้านี่หว่ากูโอ้จะปีนทำไมวะเนี่ย โอเคแม่งมีการอัพเวลด้วยเดี๋ยวหาร้านราเมงก่อนร้านราเมงอยู่ไหนวะอยู่โน่นอ่ะคิดไกลชิบหายเลย นี่กัน โอเคนะท่านผู้ชมนะก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้แหละนะท่านผู้ชมนะหากูสิ โอเคสำหรับวันนี้ก็ โน ตีกูเฉยเลยเมื่อกี้ไปปิดคลิปที่อื่นก่อนนะท่านผู้ชมนะตัดภาพ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นไงกันบ้างท่านผู้ชมนะก็100 spin นะยังไม่ถึง100หนักนะอาจจะมีคลิปต่อไปนะเพราะว่าผมใช้ไปแค่ 20-30 spin เท่านั้นเองนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากที่เข้ามาดูในคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการพลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับเฮ้ย